สวัสดีครับ พบกันคลิปนี้นะครับ เรามาดูนะครับเกษตรริมโขงนะครับ ก็เกษตรริมโขงของลุงนบนั้นนะครับ ปลูกแตงนะครับ อันนี้คือแตงกวานะครับ คือแตงกลางนะครับ ก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกที่จะเป็น ลูกขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก่อนนั้นนะครับ ตอนที่ผมมาดูคลิปที่แล้วนะครับ แกก็ ลงกล้าเพาะชำประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็นำมาปลูกนะครับ ออกจากถาดนะครับ ก็หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็มาลงดินนะครับ ออกจากถาดแล้วลงดินในประมาณ ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ อันนี้คือยี่สิบกว่าวันนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แตงก็จะรู้สึกว่าจะโตเร็วนะครับ โตเร็วนะครับ เริ่มเกาะขึ้นตามร้านที่ เป็นตะข่ายนะครับ ที่ทำไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะเกาะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะ ออกดอกออกผลนะครับ นี่คือแตงกวานะครับ ทางเกษตรริมโขงนะครับ อของลุงนบนะครับ ก็สุดยอดเลยนะครับ ลุงนบนั้นแกก็จะทำเป็น ล็อกๆนะครับ จะปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะครับ อันนี้คือล็อกนี้ก็จะเป็นล็อกแตงกวานะครับ ส่วนตรงนั้นนะครับจะเป็นล็อกของ มะเขือมะเขือลายนะครับ อีกล็อกถัดไปนั้นก็จะเป็นพริกนะครับ อีกด้านนี้นะครับก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดก็จะเป็นสองรุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ ก็ ต้นก็ ไม่เท่ากับรุ่นแรกนะครับ ส่วนส่วนตรงที่สูงๆนั้นจะเป็นรุ่นแรก นะครับ ปลูกไว้เพื่อการเก็บเกี่ยวนะครับ ไม่ให้พร้อมกันนะครับ เพื่อ จะได้ ขายเป็น ช่วงๆไปเนาะ นะครับ จะได้เก็บเกี่ยวต่อเนื่องนะครับ จะได้มีขายตลอดนะครับ นี่คือเกษตรบ้านๆเกษตรริมโขงนะครับ ของลุงนบนะครับ นี่ก็ เป็นดิน ทรายปนดินร่วนเป็นปนทรายนะครับดินดิน แม่น้ำโขงนะครับ ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ เป็นผลผลิตขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราค่อยมาติดตามดูผลของแตงกันแล้วกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ